ค่ะ
จะเป็น
สวัสดีค่ะ KK Channel นะคะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมากินอะไรเอ่ย ก็คือส้มตำ
น่าจะใช้เวลา
กุ้งสดนะคะ แล้วก็ แซลมอนลมควันนะ
Subscribe และอย่าลืมกด กระดิ่งด้วยค่ะ
อยากกินด้วยไหมคะ แซลมอนนะ จริงๆมันเข้ากันมากเลยนะ ไอ ส้มตำกับปลาแซลมอนเนี่ย แต่วันนี้รสตำไม่เผ็ดมากนะคะ เดี๋ยวกินไม่ได้นะ ทุกๆครั้งเนี่ยจะใส่พริกแบบลืมตัวแล้วไม่ดูสภาพลิ้นตัวเองนะ ก็จะแบบ ใส่พริกเยอะๆแล้วก็เผ็ดเผ็ด <laughs> วันนี้ไม่นะ
อยู่ดีๆเราอยากกินน้ำในชักโครก เฮ้ย ทำไมมันแปลกวะ อยากกินหมา
แซลมอนลมควัน ก็ประมาณแค่นี้แหละค่ะ แต่ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 200แพงนะ รสว่าแพง ถ้าเป็นที่บ้านเราก็ โอเคอยู่นะ
เราไม่ได้มีแม่ตั้งแต่เด็กๆคือใหม่อะไม่เคยเจอหน้าแม่ จริงๆอะตั้งแต่ตอนที่ใหม่อายุ3 เดือน มันจี๊ดใจค่ะ คนมันขาดแม่ เรารู้สึกได้เลยว่าเราเกลียดวันแม่ เราไม่อยากได้ยิน
ปวดฟันกัดไม่ขาดอะค่ะ
ใครอะเราไม่รู้จัก
บางทีอะการที่ได้กินส้มตำเนี่ยเป็นแบบว่า
หน้าแม่
โอ๊ย คิดถึงบ้าน ถ้าบ้านเราคือแบบเยอะมากใช่ไหมคะ มะละกอหรือว่ากุ้งสดแบบเนี้ย แต่ที่เมืองนอกนะ ยกไม่ได้กินทุกวันนะ ไม่มีตังค์อะค่ะ แพงมาก อาหารไทยก็ไม่ค่อยจะได้กินบ่อยนะ ทีก็กินไก่ทอด
ตัวแซ่บมาแล้วจากต้นตำรับ
Chicken and chip อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
เคลียร์เรื่องเมาส์ เนาะ
ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆ
ขยี้ใจ แซ่บจัดให้ถูกใจค่ะ
พริกสดเราก็ไม่ค่อยได้กินนะคะ พริกสดก็แพงเหมือนกันเนี่ย เพราะใช้พริกแห้ง อร่อยอะค่ะ ก้มหน้าต้มตากินพูดแบบไม่พูดไม่จานะ <laughs> เงียบๆแอบกินค่ะแอบกิน
ยินดีต้อนรับนะคะคุณใหม่สุกลวาและพี่ต้นสรพงษ์ค่ะ สดใสสดชื่นอัปเดตหน่อยเนี่ยกี่เดือนแล้ว ก็จะ6 เดือนนิด
อร่อย กินแล้วก็ดูข่าวลุงพลน้องชมพู่นะคะ
คนมีโอกาสเห็นลุงพลเป็นศิลปินเดี่ยวไหม
ก็ขึ้นอยู่กับเวลา
ค่ะ ก็อย่างที่บอก
แล้วก็กุ้งสดนะคะ
ลงไปเนาะคนก็น่าจะได้ทำอะไรหลายๆ อย่างมากยิ่งขึ้น อ่ะอย่างที่บอกอีกเหมือนกันว่า
ตอนเนี้ยรถติดเข่า
ที่เขาเรียกว่าคนเราพอมีความ
น้องชมพู่อะ
แน่นอนที่สุด
ตื่นเช้ามาคว้าโทรศัพท์ได้นะก็คือแบบต้องดูข่าวน้องชมพู่ก่อน
วิจารณ์ว่าทุกวันนี้เนี่ยที่บ้านมีชีวิตดีขึ้น เพราะว่าลุงพลเนี่ยเอาคนตายมาทำแบบมาแฝงในการ
ติดมากเลยนะคะ
เนี่ยยังจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตคือชีวิตดีขึ้น
อยากรู้
น้องเสียชีวิต
ว่าใครฆ่าน้องแล้วก็ฆ่าเพื่ออะไรอะค่ะ
ถ้ามุมมองของผมก็เท่ากับว่า
เด็กยังเล็กอยู่น่าสงสารด้วย
เรื่องการตายของ มาหากินเนี่ยผมก็อยากจะย้อนถามว่า ถ้าเป็นกลุ่มคนที่พยายามพูดเรื่องนี้ ว่าผม
ติดตามแบบเช้ากลางวันเย็นนะคะ เปิด YouTube มารถเนี่ย
ลองย้อนกลับไปดู
ต้องดูเลย
เหตุการณ์ที่เกิดในครอบครัวเขาเป็นตัวเอง ถ้าเกิดเขาคิดแบบเรื่องแบบเนี้ยในด้านลบแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกยังไง ซึ่งผมเอง
วันนี้
ตอบโต้เขา
ไปดึง
ว่าเหตุการณ์
ไปดึงฟันมา
เราไม่ได้ไป
จะกัดไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ ปวดฟัน แต่ก็อยากจะกิน
ส่วนใหญ่
อยากกินอะไรที่มันเผ็ดๆอะค่ะ
เราสองคนเนี่ย
นี่ค่ะ
น่าสงสาร
อืม
ป้าแตนคะ
ก็คือ เราไม่เคยคิดที่จะเอาหลานมาหากินอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าแต่ก่อนนี้เราอยู่กันสองคน
อร่อยนะ
สี่คนครอบครัวเราเนี่ยคือความจริงเราไม่ได้มีใครเลยให้กำลังใจอย่างนี้ จนกระทั่งแบบช่วงหนึ่งเนาะช่วงหนึ่งที่ เขาไปออกรายการน้องออกรายการอะไรเงี้ย คือพูดอะไรที่มันทำให้คนอื่นเขามองว่าเราน่าสงสารมากกว่า ก็เลยกลับมาตรงเนี้ยจากที่ไม่เคยมีใครเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเยอะเยอะจนแบบเราก็ยังตกใจเลยว่า คนให้กำลังใจเราเยอะมาก จากเมื่อก่อน
ก่อนหน้านี้ทั้งสี่
ไม่มี
ป้าแตนรวมถึงคุณพ่อแม่ก็รักกันดี
ใช่จ้ะ
ใช่ครับครอบครัวเราไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้ง
ไม่เคยทะเลาะไม่เคยอะไรกัน
ซึ่งกันและกันนะเราก็อยู่แบบถ้อยทีอาศัยกันมาตลอด คือพอเหตุการณ์มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทำให้ครอบครัวของเรา หรือเปล่า
แบบ
แต่เราก็ยังรักใคร่ แต่เป็นสงสัย
แล้วบอกว่า มีเพจดัง นะคะเอาไปเขียนเกี่ยวกับเรื่องการตายของน้องชมพู่เนี่ยแหละแล้วก็ใช้อักษรย่อว่าเป็นเบาะแสเป็นกระแสเป็นข้อมูลเชิงลึกหรืออะไรต่างๆว่า
ฝนตกทั้งวันเลยค่ะวันเนี้ยที่บ้าน
อักษรย่อของ
ตกหนักมาก
จะทำให้น้องชมพู่
ไปไหนไม่ได้เลย
เนี่ยก็คือตัวสอเสือกับตอเต่า
ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยตกหรือเปล่านะ
ชาวโลกโซเชียลก็ไปตีความกันว่าสอเสือก็คือสาวิตรี ตอเต่าก็คือแตนซึ่งมันตรงกับชื่อของป้าแตนคราวนี้ไม่ตรงกับชื่อละของป้าแตนละ
รถขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่รบกวนที่ดูคลิปวิดีโอนะคะรบกวนนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ผ่านมาเยอะจ้ะผ่านมาตั้งแต่แรก
เป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะ
ตั้งแต่แรกแล้วเก็บตั้งแต่แรกแล้วพอมาถึงจุดนี้ก็คือ เรารู้แล้วว่าเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเนี่ย ป้าไม่กังวลเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ที่เจ้าหน้าที่ที่จะ
เราจะได้พัฒนา คลิปวิดีโอให้ดี
ให้ความชัดเจน
ขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ไม่ใช่ คนนี้อะไรเงี้ย
ซึ่งวันนี้เนี่ยในกระบวนการสืบสวนสอบสวนทางเจ้าหน้าที่เขาก็ยังคงกำชับ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ ก็ยังทำอยู่
เป็นการทำงานที่
ชอบก็กดให้หน่อยนะคะไม่ชอบก็รบกวนกดให้หน่อยนะคะ
บอก เงียบมากก็ว่าได้
จ้ะ
เพราะว่าเราไม่รู้ความเคลื่อนไหวเลยว่าเจ้าหน้าที่ท่านทำงานเป็นยังไงแบบไหน ส่วนครอบครัวเราเนี่ยก็ได้แต่รอเวลา รอเวลาว่าเรื่องทุกอย่างมันจะ คลี่คลายเมื่อไหร่แค่นั้นเองครับ
แบบไหน
ย้ำอีกครั้งว่าป้าแตนก็เชื่อมั่นในตัว
เพราะว่า YouTube เนี่ย
ว่าไม่ได้เป็น
รถก็อยากทำเป็นแบบอาชีพเสริมอะค่ะถ้าเกิดมีคนมาติดตามรถนะก็
ทำ อันนี้ขออนุญาตนะคะขออนุญาตแฟนคลับ
จะได้เป็น รายได้เสริม
เราใช้คำว่าสมมุตินะคะว่าสมมุติแล้วเนี่ยถ้าเกิดตำรวจ มีหมายจับออกมา เราจะสู้ขาดใจ
จริงๆอะ
ว่าหมาย
รถอยากทำคลิปวิดีโอทุกวันนะแล้วก็
เราต่อสู้ครับ
กินโชว์อะไรอย่างเงี้ยแต่ รถปวดฟันนะคะ
สำหรับครอบครัวของเรา
ใช่
รถกินไม่ได้กินไม่ได้ทุกวัน
และหลายคนก็อยากที่จะถาม
บางวันเราก็ต้องกินแบบข้าวต้มหรืออาหารอ่อนๆเพราะว่า
รู้ไหมคะ
ถ้าเกิดว่า
ว่าจริงๆแล้วใคร
เหล็กมันหลุดออกใช่ไหมคะ
มันต้องมีอะไรที่เราสงสัยอยู่บ้างในใจ
จะไม่เหมือนที่บ้านเรานะก็คือแบบว่าบุ๊กวันเดียวแล้วก็ไปหาหมอได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ที่ ได้มีโอกาส
คือไม่ได้อะค่ะบางทีต้องรอ2อาทิตย์สัปดาห์3สัปดาห์บางทีก็รอเดือนหนึ่งค่ะแค่แบบเหล็กหลุดออกตัวเดียวอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นการที่
ศึกษาและ ใน
รถจะทานอะไรเนี่ยต้องระวังเลยค่ะ
ก็
ระวังให้มากๆเลย
ไม่ได้คิดเป็นกังวลหรือว่าไปสงสัยอะไรใครเป็นพิเศษเพราะว่าตัวผมเองกับป้าแตนเนี่ยก็คือครอบครัวของเราซึ่งครอบครัวพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาไป มีเรื่องกับใครไปทะเลาะกับใครรุนแรงถึงขนาดว่าเอา
ทำคลิปวิดีโอรถก็
หมายชีวิตน้องชมพู่เนี่ย
ไม่มีไอเดียค่ะว่าเราจะทำอะไรเราถนัดอะไรก็มีแต่
ก็เป็น ว่า
กินส้มตำเนี่ยค่ะที่แบบ
เหตุการณ์มันใหญ่ ใคร
รสถนัดนะคะ
ครอบครัวน้องชมพู่ผมก็ยังติดใจในความรู้สึกว่า มันเป็นใครกันแน่ที่ทำกับครอบครัว
คือตัวลุงพลกับป้าแตนก็เอาจริงๆก็คือไม่ทราบ
ใช่
ครับ ลึกๆคือเราไม่ทราบว่า เหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร
จากอะไร
ค่ะทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ครับใช่
แล้วคิดว่าตัวคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
อร่อยค่ะ
เชื่อว่าทางคุณพ่อแม่น้องชมพู่จะเป็นคนที่ให้คำตอบดีที่สุดครับ
ป้าแตนมีอะไรอยากฝาก
ก็สำหรับลุงเอง
ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่อยากจะ
ก็
ขอความกรุณาจากเพื่อนนะ หรือผู้ชมทางบ้านนะคะที่ต้องการที่จะสนับสนุนให้รถทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์
ว่า
กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้รถด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ